ก่อนแต่งหน้าเราจะลงบำรุงผิวก่อน ตัวนี้จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของ Physiogel ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นเกือบทั้งหมดค่ะ อาจจะมีบางตัวที่ไม่ได้ซื้อจากเซเว่นนะคะ เสร็จแล้วก็มาลงกันแดดกันค่ะ จะลง1ข้อนิ้วพูนๆนะคะ ทีละฝั่ง กันแดดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทาทุกวันนะคะทุกคน ระหว่างนี้นะคะเราก็มาลงกันแดดที่ผิวกันต่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นโลชั่นกันแดดนะคะ ที่เวลาใช้แล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ใช้ mude bare shine lip mask นะคะในการลงที่ปาก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเวลาทาปากเนี่ยปากจะได้ไม่ลอกค่ะ แล้วก็ไม่ตกร่องด้วย ใช้รองพื้นแบบซองของ merrezca หาซื้อได้ที่เซเว่นราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะ ตัวเนื้อค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลยค่ะทุกคน แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นของที่ถูกและดีในเซเว่นอีกหนึ่งตัวเลยนะคะ เขียนคิ้วด้วย palette ของ OBU อันนี้เป็น 3 หลุม 3 สีนะคะ ได้มาในราคา 40-50 ประมาณนี้ซื้อจาก CJ ค่ะ จะใช้สีดำในการวาดโครงคิ้วขึ้นมาก่อน จะเริ่มจากใต้ฐานคิ้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆตวัดตามแนวขนคิ้วค่ะ ตัวนี้คือสีค่อนข้างอ่อน ต้องทาหลายๆรอบนะคะ มันถึงจะเข้มขึ้นค่ะหลอดว่าสีดำเนี่ยเวลาทาไปที่คิ้วเนี่ยมันค่อนข้างให้คิ้วที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ลองสังเกตอีกข้างดูที่เป็นสีน้ำตาลนะคือมันจะแปลกกว่าข้างที่เป็นสีดำค่ะ จากนั้นก็จะใช้ Baby Bright นะคะ อันนี้จะเป็น2หัว เป็นมาสคาร่าแล้วก็อายไลเนอร์ค่ะ อันนี้ได้มาจากเซเว่น เราจะเอามาปัดคิ้วนะคะ ตามแนวขนคิ้วของเราเลย ราคาก็ประมาณ100นิดๆนะคะ ไม่มั่นใจว่า100เท่าไหร่นะคะ แต่ไม่แพงหรอกทุกคน แล้วเราก็ปัดตรงหัวคิ้วให้ขนคิ้วมันตั้งขึ้นด้วยค่ะ ลุคนี้จะใช้เครื่องสำอางไม่กี่ชิ้นเท่านั้นนะคะ ราคาแบบประหยัดด้วยค่ะ หลักสิบหลักร้อยนิดๆ ไม่เกินกว่านี้แน่นอนค่ะ จะแต่งตาโดยใช้ palette ของ AR Natural Nude Eye Palette ค่ะ ตัวนี้เป็น palette ที่ได้มาจากเซเว่นเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตัวที่หลอดใช้อยู่เป็นประจำในช่วงนี้เลย จะเห็นว่าสภาพน้องค่อนข้างเยินนะคะ เป็น palette ที่ใช้บ่อยมาก เพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีโทนธรรมชาตินะคะ เป็นโทนที่สามารถแต่งได้ทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งเนื้อ glitter เนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ glitter นะคะทุกคน จะมีความแบบวิบวับนิดนึง และตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ matte ค่ะ โทนสีอายแชโดว์ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลตุ่นๆ เป็นสีที่ไม่ฉูดฉาด เวลาทาที่ตาเนี่ยจะสวยให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นเนื้อ shimmer ค่ะ เป็นสีส้มพีชนะคะ ตัวเนื้ออาจจะมีความ fall out บ้างเล็กน้อยนะทุกคน แต่สีเขาชัดนะคะ อีกหนึ่งช่องก็จะเป็นเนื้อ shimmer เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นพีชออกไปทางโทนชมพูนะคะ ราคา palette เนี่ยจะอยู่ที่ 119 บาทนะคะ ราคาน่ารักมาก หาซื้อง่ายด้วยที่เซเว่นค่ะ เราจะใช้สีน้ำตาลเนี่ยทาตรงช่วงหางตาจนถึงกึ่งกลางตานะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะใช้แปรงแต่งหน้าอะไร เราสามารถใช้นิ้วมือในการช่วยลงได้นะคะ อย่างในคลิปก็จะใช้นิ้วเลยค่ะ ใช้นิ้วเบนๆสีอายแชโดว์ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้สีอายแชโดว์มันฟุ้ง ลักษณะการใช้นิ้วก็คล้ายๆกับการใช้แปรงแต่งหน้าเลย แต่อาจจะไม่ฟุ้งเท่ากับการใช้แปรงนะคะ แค่นี้ตาก็เริ่มดูมีมิติแล้วนะคะ จากนั้นจะใช้ตัว glitter ตัวนี้นะคะ ลงบริเวณกึ่งกลางตาค่ะ ใช้นิ้วเบน glitter ตัวนี้ให้ทั่วทั้งเปลือกตาค่ะ ทาทับอายแชโดว์ตัวสีน้ำตาลที่เราลงไปนะคะก็จะทำให้ตาดูมีมิติขึ้นนะทุกคนอย่างในคลิปเลยค่ะ ตัว glitter เนี่ยก็จะมีประกายแบบวิบวับ แต่ไม่ถึงขนาดแบบวิ้งตาแตกนะ จะใช้แป้งเขียนคิ้วแตะกับสีอายแชโดว์พีชชมพูอันนี้ค่ะ เทคนิคการใช้แป้งก็คือเวลาเราแตะสีอายแชโดว์ไปเนี่ย เราจะต้องเอาส่วนเกินออกก่อนนะคะ แล้วก็มาทาตรงใต้ตาล่างค่ะ ตรงร่องตรงหางตาที่เป็นรูปตัว V แบบในคลิปเลยนะคะอายแชโดว์เนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่แต่งหน้าเป็นอยู่แล้วนะ ใช้ที่เขียนคิ้วสีเข้มอันนี้ ทาใต้ตาล่างเราจะเว้นตรงสีอายแชโดว์พีชชมพูนะคะ ที่เราทาไปรอบแรกอะเป็นการตัดขอบเพื่อทำการเปิดหางตาค่ะ มันจะได้ทำให้ตาของเราดูยาวขึ้นนะคะ ใช้ตัวสีน้ำตาลอันนี้นะคะ มาเบลอเส้นตรงใต้ตาล่างค่ะ ใช้ที่เขียนคิ้วสีดำเนี่ยมาเขียนตรงหางตานะคะ เหมือนการวาดเป็น guideline ของอายไลเนอร์ขึ้นมาก่อน เวลาเราลงอายไลเนอร์มันจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สีน้ำตาลตัวเดิมเลย เอามาเบลอเส้นค่ะ ใครที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เป็นเนี่ยแนะนำใช้อายแชโดว์ได้นะ เขาจะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เวลาเลอะก็แก้ง่ายกว่าด้วยค่ะ ใช้ glitter นะคะมาทาใต้ตาล่างค่ะ เราจะทำตาให้ตุยๆนะคะ โดยการทำตาแบบปื้อๆยิ้มๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็เขียนตรงนั้นลงไปเลยค่ะ มันก็เลยจะดึงจุดเด่นของตาที่เป็น dolly eye ขึ้นมา การมี dolly eye นะคะหลอดว่ามันทำให้หน้าดูเด็กลงด้วยอะแต่หลอดไม่อยากจะฉีด dolly ใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการวาดอย่างนี้ขึ้นมาเลย ปลอดภัยไม่เสียตังค์นะคะ แล้วก็อาจจะโป๊ะนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่มี dolly แบบเรา ลง glitter บริเวณหัวตาจนไปถึงกึ่งกลางตานะคะ แบบในคลิปเลย ตรงหัวตาจะได้มีความจึ้งนะคะทุกคน ใช้แปรงเขียนคิ้วนะคะ จากสีอายแชโดว์ที่มันเหลือเนี่ย เอามาวาด dolly ค่ะ เราจะวาดตรงใต้ตานะคะ เพื่อสร้างเงาให้มันดูเด่นขึ้นมาค่ะทุกคน แค่นี้ dolly ของเราก็ดูจึ้งมากขึ้นแล้วนะ จะใช้ตัว Baby Bright ตัวนี้นะคะ ในด้านหัวอายไลเนอร์ค่ะ อันนี้เราจะวาดตามเส้นที่เราเขียนไปรอบแรกนะคะ ทุกคนเห็นป่ะมันจะเขียนได้ง่ายกว่า การที่เราแบบลงไปเลยอะเราจะได้รู้ว่าเราจะเขียนเส้นแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเขียนเส้นแค่ตรงหางตาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าชั้นตาเราเล็ก ถ้าเราเขียนเต็มเลยอ่ะ มันจะทำให้ชั้นตาเราหายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนบางๆดีกว่า มันจะทำให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ใช้ที่ดัดขนตาของ Gino McQuay อันละ100 กว่าบาท ใช้มัสคาร่าของ Baby Bright ตัวเดิมตัวนี้นะคะ เอามาปัดขนตาค่ะ หลอดว่าแปรงเนี่ยเขาเล็กดีนะคะ แต่หลอดว่าเนื้อเขาค่อนข้างแห้งไปอ่ะ ต้องปัดซ้ำหลายรอบขนตาถึงจะเด้งขึ้นนะคะ เราจะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างค่ะ ตัวขนตาล่างเนี่ยเราชอบแปรงอันนี้นะ เพราะว่าเขาปัดแล้วอ่ะมันค่อนข้างซอกแซกแล้วทำให้ขนตาเรียงเส้นสวยดีนะคะ กันน้ำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะ พอเราปัดขนตาเสร็จก็จะเห็นร่องขาวๆตรงตาบนเห็นปะ มันเหมือนตาปิ้นใช่ไหมเราก็จะใช้อายไลเนอร์เนี่ยมาถมนะคะ เติมเต็มตรงช่องขาวๆตรงนั้นแหละ เพื่อให้ตามันดูเต็มขึ้นค่ะ พอถมเสร็จนะคะ ตรงขนตาของเราเนี่ยมันก็จะดูเต็มขึ้นเห็นปะ จากนั้นเราก็จะมาวาดขนตาล่างนะคะ วิธีการวาดเนี่ยลองดูแนวขนตาเราไปทางไหน ก็ตวัดเส้นตามขนตาของเราเลยนะคะหลอดว่าตัวอายไลเนอร์ตัวนี้โอเคเลยนะ เพราะว่าเส้นเขาเรียวเล็กดีนะคะ ถึงขนาดวาดขนตาได้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ พอแต่งตาเสร็จแล้วนะคะ ตาที่ได้ก็จะเป็นแบบในคลิปเลย จากนั้นเราจะมา shading จมูกกันต่อ trick ในวันนี้นะคะ ก็คือการเอารองพื้นผสมกับตัวที่เขียนคิ้วสีเข้มนะคะ เอามาผสมกัน เขาก็จะได้เป็นสีเทา ข้อดีของอันนี้นะคะ ก็คือเวลาลงไปบนผิวเนี่ย มันจะให้ความกลมกลืน ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อครีม เวลาลงไปกับผิวเนี่ย มันเลยจะทำให้ดูเนียนไปกับผิวเลยค่ะ ใช้ลิปแบบซองนะคะ มาทาแก้มค่ะ จะทาตรงหน้าแก้มนะคะ การทาแก้มเนี่ยก็เป็นการกำหนดลุคเหมือนกันนะ ถ้าเราต้องการให้หน้าดูเด็กนะคะ ก็ลงตรงช่วงหน้าแก้มค่ะ ไม่ต่ำกว่าตรงปลายจมูกนะ ไม่นั้นแก้มมันจะดูห้อยย้อยได้นะคะ กบสีปากเดิมด้วยรองพื้นนะคะ จากนั้นเราจะใช้ palette ที่เขียนคิ้ว มาวาดเงาที่ปากค่ะ คลิปนี้จะวาดร่องปากด้วยนะคะ หลอดอยากลองวาดร่องปากดูนะคะ แต่พอวาดแล้วรู้สึกว่าตัวเองเหมือนลิงเลยค่ะ ไม่ค่อยเข้ากับตัวเองเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาวาดตรงขอบปากค่ะ เพื่อทำให้มันปากดูอวบอิ่มเหมือนว่าเราไปฉีดฟิลเลอร์มา วันนี้จะทาลิปแบบยกมุมปากนะคะ เหมือนปากเรายิ้มอยู่ตลอดเวลาค่ะ และก็จะทาปากให้ดูเป็นปากกระจับด้วยนะคะ ตรงกึ่งกลางปากเนี่ยเราจะวาดเป็นตัว M นะคะ จะวาดเป็น guideline ขึ้นมาก่อนนะ จากนั้นเราก็ blend สีลิปสติกให้มันฟุ้งนะคะ ใครถนัดมือใช้มือ ใครกลัวเลอะใช้ cotton bud ค่ะ เกลี่ยให้ฟุ้งนะคะ จริงๆจะต้องทาปากบนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ วาดเหมือนกันเลย เหมือนรอบแรกที่เราทาให้ดูไปอะ มันก็เลยจะทำให้ปากดูเป็นกระจับนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัว glitter นะคะ มา shading จมูกตรงปลายจมูกค่ะ ทรงผมที่ทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงผมแบบเกลียว twist ค่ะทุกคน หลอดทำทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนช่วงกลางคืนแล้วนะคะ ทรงนี้เหมาะสำหรับคนขี้เกียจทำผมค่ะ หรือใครที่แบบผมแห้งเสีย ไม่อยากทำร้ายผมอีกแล้วนะคะ ใช้วิธีนี้ได้นะทุกคน ลอนที่ได้ก็จะเป็นลอนแบบมาม่านะคะ มีความเป็น curve ขึ้นๆแบบในคลิปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าในลุคเครื่องสำอางจากเซเว่นวงเล็บเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่ามีชิ้นหนึ่งที่ซื้อจาก CJ นะคะ เป็นไงกันบ้างคะแต่งง่ายมากราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ